สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อน FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ครัวมณีกานต์ อาหารบ้านๆก็จะมารายงานตัวเนาะค่ะเนาะ เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วค่ะจาก สวนมณีกานต์เป็นครัวมณีกานต์นะคะ เพื่อนๆฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้มณีกานต์มาเที่ยวโคกหนองนานะคะ ก็เลยว่าจะมาถางตรงนี้ มันเหลือนิดเดียวเองแพนให้ดูหน่อยสิคะ มันเหลือนิดเดียวเนาะค่ะเนาะนี่โคกหนองนาของมณีกานต์ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะยังเล็กๆอยู่เลย มีต้นใหญ่ก็มีนะคะ ต้นเล็กๆก็มี เดี๋ยวเราจะเอา เปลือกไข่มาใส่ให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมณีกานต์จะมาถางตรงนี้ให้เสร็จก่อนนะคะ แล้วเราก็จะ มาใส่เปลือกไข่เนาะเพราะว่าวันนี้มณีกานต์ไม่ได้เอาปุ๋ยมาด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวเราไปถางก่อนนะ ไปถางป่าให้มันเสร็จก่อนค่ะ โอ้ มันก็เขามาตัดเอาไปนะคะ แต่ว่าต้นมันยังสูงอยู่เนาะเขาตัดไปไม่หมด มณีกานต์ก็เลยมาถางออกให้มันหมดแล้วมันจะได้เตียนเนาะเพราะว่า มันรกมากเลยตรงนี้ เขามาตัดหญ้าไปให้วัว แต่ว่า เขาตัดไม่หมด ก็เลยต้องได้มาถางออกเอง แล้วเราจะได้ใส่ปุ๋ยเนาะ ไม่งั้นมันก็ ยังรกอยู่เหมือนเดิมถ้าเราไม่ทำเอง เพราะเขาทำให้ก็ทำให้ไม่หมดเนาะ มันไม่ใช่ว่าหญ้านี่วัวจะกินได้เนาะ เขาก็เลยไม่เอา เขาก็เลยไม่มาทำให้ มณีกานต์ก็เลยได้ทำเอาเอง ใกล้จะเสร็จแล้วนะคะ แข็งมากเลยต้นสโหนค่ะ แข็งมากๆแต่ว่ามันตายแล้วมันก็เลยแบบมันเปราะ แต่มันแข็งค่ะ ต้นสโหนเนาะ ต้นสโหนนาไม่ใช่ต้นสโหนที่เขาเอา ดอกมากินนะคะ นี่มันต้นสโหนนา ไม่ใช่ต้นสโหนดอกที่เขาเอามาทอดไข่นะคะ คนละอย่างกันเลยค่ะ เหนื่อยเอาเรื่องเหมือนกันนะคะเนี่ย โอ้โห ทางหนูเดินก็มีนะคะ ทางหนูเดินเยอะแยะเลย โอ้ ได้แล้ว โอ้โห แข็งมากเลยค่ะ อ้าว
เป็นไทยแล้ว
ตรงเสร็จอยู่ตรงนี้นี่เองเพื่อนๆดูดิ ตรงเสร็จตรงนี้เอง โอเคเนาะเดี๋ยว จะพาชม โอ้ยเหนื่อย ไม้ยางนาเราค่ะดูค่ะ นี่ค่ะคือไม้ยางนาของมณีกานต์นะคะ มณีกานต์ก็ปลูกเอาไว้เผื่อจะได้เก็บเห็ดเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ โอ้ยยังเหนื่อยอยู่เลยค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห ยังเหนื่อยอยู่เลย อีกข้างหนึ่งก็เป็นของ น้องชายนะคะนายคนเดินป่านะคะของน้องชายค่ะ ของมณีกานต์ก็จะอยู่อีกฝากหนึ่งคนละฝากข้างเนาะค่ะเนาะเว่าวเล่าวก็ได้เนาะค่ะเนาะ ขอให้เพื่อนๆ FC ช่วยสนับสนุนมณีกานต์ด้วยนะคะ ช่อง ครัวมณีกานต์นะคะ จะประมาณนี้ค่ะ เราก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ไหนน้องแอนมินสวัสดี FC หน่อยสิคะเอาใหม่ค่ะเอาใหม่โอเคจ้า นะคะเนาะ เดี๋ยวเราจะไปดู มันของ นายคนเดินป่าสักนิดเนาะค่ะเนาะ คือน้องชายเขาปลูกเอาไว้เนาะ คือที่ของน้องสาวอีกคนนึงนะคะเพื่อนๆค่ะ FC ของนายคนเดินป่าก็น่าจะรู้นะคะเนาะเพราะว่าเขาเคยลงคลิปไปแล้ว ปลูก มันนาเนาะค่ะเนาะ อู้ต้นตะเคียนทอง ต้นนี้ ใหญ่มากค่ะ กำลังงามเลยค่ะ โอ้โห นี่ไงคะ มันของนายคนเดินป่านะคะ มันแห้งเนาะมันไม่มีฝนลงมาเลยตอนช่วงนี้ ก็จะประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ ก็มา อัปเดตให้เพื่อนๆดูเนาะค่ะเนาะ ให้ FC ดูนะคะว่า ที่ของมณีการที่พ่อแบ่งให้เนาะค่ะเนาะ มีของใครมั่งก็มีของมณีการแล้วก็มีของ นายคนเดินป่าแล้วก็มีของ น้องสาวอีกคนนึงที่ติดกับมณีการนี่แหละค่ะ ได้3คนเนาะ12ไร่แบ่งกัน พ่อก็แบ่งให้เท่าๆกัน ที่อีกแปลงหนึ่งก็น้องสาวอีกคนนึงก็เอาสวนของพ่อของแม่ไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็แบ่ง สวนที่อยู่ให้คนละไร่กว่าๆแต่มณีการไม่ได้หรอกค่ะเพราะมณีการได้อยู่ในบ้าน อยู่ในหมู่บ้านแล้วค่ะเนาะ ของมณีการอยู่ในหมู่บ้านแต่ว่ามณีการมีแผนว่า จะเอาในบ้านยกให้น้องสาวคนสุดท้อง แลกกันกับนู่นค่ะมองเห็นไกลๆนู่นค่ะ ตรงสวน มันจะมีสระลูกนึงเนาะ มณีการก็ว่าจะแลกเอา โอ้โห ดู <laughs> ฟันออกจากน้อยเนาะค่ะเนาะ จะสิโตน อุ้ย ต้นใหญ่ๆแต่หางหญ้าก็ขึ้นดีดี ฟันให้เพิ่นจักน้อยก่อน เนาะค่ะเนาะ ต้นเพิ่นก็ใหญ่อยู่เด้อค่ะเด้อเบิ่งเนี่ย เบิ่ง มื้อนี้มณีการก็สิ มาพาชมอัน ป่ายางนาของมณีการเนาะค่ะเนาะปีหน้าน่าสิได้กินอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะอัน อิหยังก็เฮ็ดละโงกเนาะค่ะเนาะ น่าสิได้กินอยู่ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอา เห็ดมาใส่อยู่เบิ่งเนี่ยมีแต่หญ้าเลยเนาะค่ะเนาะเพื่อนๆจ้ะ โอ้ย มณีการก็บ่ค่อยมีเวลามาเฮ็ดปานใดเนาะมณีการก็เย็บผ้าอยู่บ้านเนาะ เพิ่นก็เฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่อยู่บ้านบ่ค่อยได้ออกมาหน้าปานใด ก็มีแต่นายคนเดินป่าแล้วเพิ่นนู่นอยู่นี่โขงน้องหน้าเพิ่นอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ เบิ่ง ก็ใหญ่ของมณีการอยู่เด้อ เนาะค่ะเนาะ นี่ อันนี้ต้นกระบากเนาะค่ะเนาะ อันนี้ต้นกระบากอุ้ยมันก็สูงจลุดเนาะต้นกระบากมันบ่คือต้นยางนาเนาะค่ะเนาะเบิ่งเนี่ยอันนั้นต้นยางนาเด้อค่ะเด้อนั่นมันแตกพุ่มแต่ว่าต้นกระบาก มันบ่แตกพุ่มเด้อค่ะมันมือมันเป็นจังซี่เนาะ เนาะ พื้นไอ้พืช ไม่ใช่เนาะต้นไม้แต่ละชิ้นมันไม่เหมือนกันเนาะค่ะเนาะ นั่นไง เรือนรจนา อันนี้ก็ เอ้าหอบอยู่ตัวล่ะ <laughs> สระของอันนายคนเดินป่าเนาะเพิ่นเอาสระตรงนี้แหละไปอาบ เพิ่นใช้สระนี่ อีกสระนั้นเพิ่นเลี้ยงปลาเบิ่งไงอันนั้นเพิ่นเลี้ยงปลาเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเพิ่น วิวทิวทัศน์นี่ก็งามงามเด้ อยู่โคกน้องหน้านี่ก็แบบลม มันช่วยดีเนาะค่ะเนาะมันบ่ค่อยมีอัน นี่ปานใด มันบ่มีต้นไม้ใหญ่เนาะ ต้นไม้ใหญ่บ่ทันได้มี ปูนเขากระเจียวค่ะ เขากระเจียวเห็นไกลๆ เนาะค่ะเนาะ เบิ่งต้นบักพร้าวของมณีกันกันใหญ่ละเด้อ2 ปีกว่าจ้ะ2 ปีกว่า กันใหญ่ปานนี้แล้วก็ภูมิใจเลยค่ะ อัน อันพ่อบ้านเพิ่นว่า ต้นบักพร้าวต้นนั้นใหญ่ยังเพิ่นว่าอู้ใหญ่แล้วล่ะเลยว่า เพิ่นก็อยากเห็นเนาะเขาไปเบิ่งเอาเด้อจ้าพ่อบ้านจ๋า เขาไปเบิ่งเอาเด้อน่ะ พุ่นน่ะ ต้นบักพร้าวที่อันพ่อบ้านเราปลูกไว้เนาะ <laughs> เพิ่นว่าปลูกไว้ฐานอันผูกปีนอนเพิ่นว่าแต่มันทีโพดเพื่อนๆจ้า <laughs> เออ อันนี้ก็อีกต้นหนึงเนาะ เบิ่งนี่ <laughs> หมองเพิ่นเศร้า หมองเพิ่นเศร้าเมื่อย <laughs> ยืมสาดของรจนามาเด้อคันนี้เด้อ นี่บักม่วงก็มีเนาะครับปลูกเอาไว้เนาะ เก็บอันนี้ไปกินน้ำแน่จ้ะนี่น้อง น้องมิ้น นี่ เราจะเอาไป กระถินกระถินโอ้ยคือแข็งทะเนาะเพื่อนๆ เบิ่งแน่ อ่ะหนูมิ้นเก็บหน่อยสิลูก เนี่ยเก็บอ่อนๆเนี่ยอันอ่อนๆเนี่ยลูกเก็บไปกินเลย นี่เนาะจ้าว่าเพื่อนๆจ้ะ จะอ่อนๆเลยค่ะนี่ เบิ่งแน่นี่ กำลังแซ่บเลยกินกับตำบักหุ่งเนาะค่ะเนาะ กินกับป่นก็ได้แซ่บคือกันเนาะค่ะเบิ่งแน่นี่ เบิ่ง อันต้นอันมันสุกก็มีเนาะมันหล่นมันก็เกิดขึ้นอีกเนาะโอ้ เดี๋ยวเก็บไปเผื่อรจนานำรจนาสิเอานำบ่เนาะนี่ เอาไปเผื่อเพิ่นเบิ่งทางเทื่อเพิ่นเอานำเนาะ กินนำกัน เพิ่นบ่ค่อยได้ย่างมาเบิ่งดอกรจนาเพิ่นอยู่แต่บ้านข้างในบ้านเนาะเพิ่นบ่ค่อยได้ออกมาข้างนอกมื้อนี้ก็ เห็นอันเพิ่นให้สร้างมาเฮ็ดอันครัวเนาะค่ะเนาะก็เลย อัน ว่าสิเอาไปฝากเพิ่นจักหน่อยจังซั่นก็บ่ได้เห็นกันดอกเนาะค่ะเนาะ ได้ละค่ะได้แล้วได้แล้ว อ่าฮะ ได้แล้วเบิ้ง <laughs> พูดหนักกำบักง่ายเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะไป เอาไปกินส้มตำเนาะอุ้ยค่ะเฮ็ดข้าวปุ้นนี่อู้เข้ากันขนาดเนาะค่ะ เออมื้อนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เพิ่งเปิดโตใหม่ ที่เฮ็ดมาหลายๆ อันคลิปนะก็บ่ได้เปิดโตเนาะค่ะเนาะเฮ็ดเบิ่งว่า มันเป็นจังใดเนาะค่ะก็บ่ทันฮู้เทคนิคอีหยังฝากไว้นำเด้อค่ะเด้อฝากมณีกานต์ไว้นำเด้อค่ะ เพราะว่า มณีกานต์ก็บ่ฮู้ว่าเขาเฮ็ดแบบใดเนาะก็เพิ่งจะมาลงคลิปเป็นจริงเป็นจังมือนี้มือแรกล่ะค่ะคลิปนี้คลิปแรกก็ฝากเพื่อนๆอันพี่ๆ FC ป้าๆแม่ๆ อันลุงๆตาๆยายๆน่ะที่เบิ่งก็ซอยสนับสนุนนั่นมณีกานต์นำเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวมณีกานต์สิมีอัน อัปเดตกับข่าวบ้านๆให้เบิ่งนะคะเนาะตอนนี้ก็มาอันเปิดตัวก็มาอยู่โคกหนองนาค่ะ <laughs> พามาถางป่า <laughs> นะคะเนาะ มื้อนี้ก็ขออัน จบคลิปไว้ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ขอพักไว้ซ้ำนี้ก่อนนะคะเนาะ มื้อนี้ก็สวัสดีค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า บ๊ายบาย โอเคค่ะ